โอ้ สวัสดีสองแม่ลูก ยายจ่อยสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
รถสวัสดีท่านผู้ชมแน่ลูก เว้าดังแน่
ชม
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชม
มากินส้มตำกันเด้อ
น้องรจนานะคะ ลูกสาวยายจ่อย
งามกว่าแม่
ถ้าแม่งามกว่าแล้วแม่โดนแน่มื้อนี้
ไปตาม
เฮียเขาบอกว่าเมื่อก่อนงามเดี๋ยวนี้หง่อม
ยอมหง่อม ตามอายุ
แหม ช่างกล้า ช่างกล้าว่าน้องจ่อยนะ น้องจ่อยอายุ 18 เองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่
18
18 ค่ะ
ฟังผิดเปล่า
วันเนี้ยแหละจะ 18 ให้ดูเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย ดูการแต่งตัวก็รู้นะ ลูกสาวรจนายังสู้ไม่ได้นะจ๊ะ เลิศนะคะ อากาศร้อนๆ แบบนี้รู้สึกว่าจะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
อากาศ
อารมณ์ดี อากาศร้อนอารมณ์ดี บางคนอากาศร้อนแล้วคลุ้มคลั่ง
นึกไม่ออก
อากาศร้อนคลุ้มคลั่ง
รู้สึกว่าอากาศร้อนๆ ได้อรรถรส
ประทานโทษ ขนมจีนนี่กินมากี่มื้อติดต่อกันเลยเนี่ย
เฮียแซว เฮียแซว เฮียแซวไอ้จ่อย
ขนมจีนกินได้ทุกมื้อ กินได้ทุกวัน
คุณนายจ่อยนี่ผิวเขาขาวขาว ไอ้รถนี่รู้สึกจะขาวกว่าจ่อยอีกนะ
อ๋อ เขาเรียกขนมจีนแต่บ้านข้อยเรียกข้าวปุ้น
ไม่ใช่ บ้านหนูเรียกข้าวปุ้น
ยายจ่อยมีลูกสาวผู้เดียวเด้อทุกคน ผัวบ่มีดอกจีบได้
อ้าว ผัวบ่มีแล้วมีลูกสาวได้ไงวะ
เลิกแล้ว เลิกแล้ว
อ๋อ บอกสิ
เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกยังเดินไม่ได้ใช่ป่ะจ่อย
เดินได้ขวบครึ่ง
เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกขวบครึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ลูกสาวอายุประมาณ 25 ปี
เต็มบริบูรณ์ เรื่องกินส้มตำนะ กินผัก
จีบได้ จีบได้ โสดจีบได้
จีบได้
แต่ยายจ่อยด่าเก่งเด้อทุกคน <laughs> ถ้ารับข้อเสนอนี่ได้ก็เป็นแฟนยายจ่อยได้
เออ ดีนะที่เขาทนได้
ด่าไปสั่นละ ใจดีก็สิตายนี่ เดี๋ยวด่าไปด่ามาก็หาให้เขากินคือเก่านั่นละ
เสียทีทนได้
เป็นจังใดท่านผู้ชมดูเด้อนี่ แม่บ้านบ้านฉันงามปานนี้เด้อทุกคน เลิศเลอเพอร์เฟกต์ รัสเมนตันเลยนะจ๊ะทุกคน ไหนดูกับเข่าสองแม่ลูกเขาเบิ่ง นี่ส้มตำทุกคน
ตำมะหุงเด้อ
นี่จอยกินตำบักฮง นู่นผักหลอมแหลม
ผักหลอมแหลมกินแต่ผัก หลอมแหลม
ผักหลอมแหลมเด้อทุกคน
มีสับปะรดมีกล้วยมีส้มโอด้วย แต่โชว์เฉยๆก่อนยังไม่ได้กิน
อืม
ก็ยังไม่ได้ปอก
<laughs> ปอกยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่สุกค่ะ
คิดว่ารอเลิก
ไม่
รอไทยก่อนปอก
อืม
เบาๆก็ได้คุณนาย
มีผู้บ่าวคนนึงนั่งแซวอยู่ข้างๆ
อืม
เจ้านายยายจ่อย แซวแบบนี้หายติบเนี่ยนะวาทีนะจ่อยเนาะ
เลิกแซวเลย
โอ้โหมาสั่นเลิกแจ้วเลย
<laughs> เลิกแซวเลย
พูดเรื่องเงินเลิกแซวเลย
<laughs> ที่แซวมาแล้วกระจายเนี่ยนะวาที
อืม
ฟันดีไว้จ่อยกินผักหน้าอร่อยโคตรโคตร
ใครว่า
น่าเห็นนะ
หยกไปเหรอหูไม่มีฟัน
ไม่คิดว่าอร่อยจังวะ เอาแต่ฟันก็ไม่ได้โยกนะเขาไม่มีเลย
ถ่ายให้ดูชีวิตประจำวันของพวกฉันเด้อทุกคนท่านผู้ชมนี่ดูเอาบ้านนี่เขาอยู่กันง่ายๆ
อากาศร้อน
สบายๆแบบนี้แหละ อากาศร้อนแต่สนุกสนานเฮฮาบ่ต้องเครียดเด้อทุกคนค่ะ
อืม
เครียดกับบ่มีหยังดอกมีแต่แนวทุกข์
ชอบเย็นๆไม่น่าดีให้ไปลงไปอยู่ในถังน้ำ
อืม ว้าย
<laughs> ไหนถังไหน
ถังน้ำใหญ่หลังบ้าน
ลงไม่ได้
เอาพอ
ไม่เอา
ไปซื้ออันนั้นน่ะเฮ้ยเขา
เย็นหน่อย
อืม
เรียกอะไรลมยางนี่มาวางหน้าบ้านแล้วก็เขาไปไหวกันอยู่ในนั้น
แล้วก็ซื้อ
อืม
ตรงถังน้ำซื้อน้ำแข็งใส่สักถุงหนึ่ง
อืม
อืม
แช่มาครึ่งวัน
คือสิเป็นตาคักเนาะ
อืมพูดเป็นแต่เย็นเนาะ
เย็นชื่นใจ
อืม คือเก่าเลยเฮ้ยขึ้นจากน้ำมาก็ร้อนคือเก่า
แม่น
มันร้อนอุบาทอุบายโพดโพบักโมบักแตง
มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้าโพโล
ไอ้แป้งมันนอนได้ไงร้อนจิตตายอยู่ชั้นสาม
มูฮู
รับอยู่บ่
ครับ
โอ
ไม่ได้น้อนหนูขึ้นก็ไม่ มันถึงมานอนลงตีสี่หันเนาะ
ช่วยพี่ทำงานถึงตีสี่
นอนเพราะความง่วง
กดงาน แสดงว่าง่วง
อืม
อืม
ง่วงเลยร้อนก็ต้องหลับมันง่วง
กลางวันก็ไม่ลงมานอนข้างล่างว่าแป้งก็ได้
บ่
มันไม่ชอบมันชอบอยู่หมองมัน
มันมักอันชกกระปุกข้างบนอ่ะ
<laughs> หลานก็สกปรกแม่จอยก็สกปรก
เพราะพ่อวันจันทร์นั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
ห้าม
เฮฮาเฮฮาปาร์ตี้ไม่ได้เด้อเฮ้ยแม่บ้านต้องสะอาดเด้อเฮ้ย
ตำแหน่งในบ้านไม่ใช่เป็นกันง่ายๆนะจ๊ะ
ตำแหน่งแม่บ้านนี่เป็นยากยากนะต้องสะอาดเป๊ะปังอลังเวอร์เลยนะ
ใช่เหนื่อยนะสะอาดต้องเหนื่อย
อืม เหนื่อยดิ แต่คนให้เงินเดือนนี่สิให้หน่อยๆนะ
ต้อง ทนใช่
เออเห็นอยู่ตรงนี้ยายสา เห็นเขาเปิดรับสมัครแม่บ้าน
เธอสิแยกร่างไปเฮ็ดบ่
ไม่ ไม่เอา
พอท้อ แค่นี้ก็ยังหาความสะอาดบ่เจอ
ถามดูเฉยๆนี่
บ้านไหนครับ อ๋อ
ข้างๆเซเว่นนี่
เขารับสมัครแม่บ้าน
อ๋อ
เป็นแม่บ้านนี่มันเหนื่อยมันบ่ไหวแล้วแต่เฮานี่อยู่กันนี่
อืมเดี๋ยว
ไม่ได้เป็นแม่บ้านคนเดียวในบ้านนี่ช่วยกันทำก็ยังเหนื่อยจิตาย
อิ่มแล้ว จึงหันเบิด
มันร้อนที่กินได้ทีละหน่อยใช่ไหมรถ ลูกสาวยายจ่อยก็โสดเด้อทุกคน โสดสด ซิง
สดแล้วก็สด
<laughs> ชาตินี้บ่มีดอกผัวบ่เอา
บ่เอา
ไอ้รถบอกบ่เอาเด้อค่ะทุกคน
ไปไหนก็ไปได้
<laughs> น้องรจนาทำงานวันธรรมดาวันอาทิตย์มาหาอีแม่
ดีแล้วก็ ไปไหนอีกแล้ว
อยู่คนเดียวแหละดีลูกเอ้ย สบายไปไหนก็สบายเนาะ
ตังค์ก็เหลือเต็ม
สบายบ่รถ สบาย
สบาย
<laughs> เก็บเงินได้จักแสนเลยล่ะ
อยู่มาขนาดนี้เนี่ย
มีแต่แสนสาหัส
ก็มี
<laughs> กินอร่อยเนาะเออก็ซื้อเลยเนาะกินอร่อยเนาะใช่ไหม
ทำงานไปด้วยกินไปด้วย
นั่นดิ
ไม่มีเงินเก็บ
<laughs> แซ่บแซ่บวันนี้
เออเดี๋ยวก็มีนะ
ใช่
เออเดี๋ยวเขาก็มีดอก ลูกสาวคนเดียวเนาะว่าเป็นหยังดอก อีแม่มีนาจักผืน
ใช่
หน้าผืนน้อยอยู่นี่เนี่ย
อยากจะมีเก็บว่ากระโปรงตัว450ก็เลิกซื้อซะซื้อตัวละ200 พอ
ชุดนี้ซื้อจักบาทก็ว่ามันงามป่ะเนี่ย
มีหรือเปล่าตัว200น่ะ
450
ฮะ ป้าดชุด400ติ
50
450ด้วย
450พุ่นน่ะเป็นไงจ่อยลงทุนน่ะ ยายสาใส่มันนี่หัวหามัน99 บาทน่ะ
400ก็มีเขาให้กระโปรงอย่างเดียวเขาไม่ให้เสื้อนะ
แต่พ่อกระโปรงอ่ะ300กว่าบาท
<laughs>
นั่นไงเห็นไหม้
โอ
เสื้อนี่ก็290
โอ้โห
โอ้ย
เลิศเลย
แต่ตู้ตัวนั้นไม่ได้ตัวนั้นแพงสุด 600
เดี๋ยวสิซื้อไปโยนน้ำจังหน่อยมันงามเกินโพด เกินหน้าเกินตา
ชุดนี้แถมกกน2โต
กกนเขาก็ไม่แถม
ไม่แถมด้วยเหรอ
คุยกันไปแย่กันไปแย่กันเล่นเด้อท่านผู้ชมสนุกสนาน แซวกันเล่นไปมือๆให้มันม่วนๆเด้อจ้ะทุกคนค่ะ
เอาบอกขนม
แซวเล่นไปเล่นมาไอ้กระหล่ำปีหมดไปหัวแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วติ
เหลือแค่นี้
แซวกันแบบนี้แหละกินอร่อยเนาะ
แมนแหมเราคิดว่าขนมจีนจะหมดกระหล่ำปีหมดก่อน
ผมกินก็หมด
โอ้โห
ส้มตำก็หมด
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนั่นวันหยุดของยายจ่อยนะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดนะ
กินกันง่ายดีนะ
ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ นี่แหละชีวิตยายจ่อย บ่มีหยังหลายดอก แฮปปี้ดีแท็กแต่ละมื้อ เป็นคนง่ายๆ บ่ได้คิดหลาย
โอ้ย เผ็ด
ถ้าคิดหลายสินอนบ่หลับ ยายจ่อยนี่กินอิ่มนอนหลับสบายสบาย
เอาก่อน
เขาเป็นผู้เดียวเท่านั้น เวลากินเขาจะไม่ยิ้ม
<laughs> เฮียก็แซวเพิ่นหลาย
ยิ้มไม่ได้พี่เน็ต <laughs> ไม่มีฟัน
ผมบอกไม่ยิ้ม เสียไม่หน่อย ท่านผู้ชมมีบุญมากที่เห็นรอยยิ้ม
วันๆ อยู่กับลูกสาวก็มีความสุขแล้ว บ่ต้องมีมันดอกผัวนั่น
แล้วอาทิตย์เจอกันครั้งหนึ่ง
วันอาทิตย์หนึ่งนางก็เจอกันเทื่อหนึ่ง
จะไปไหนสายเลือด เพื่อน
อาทิตย์นี้มามะ
ก็ไม่เหมือนพ่อแม่
ยายสาไม่อยู่ ยายสาไปเลือกตั้ง
<laughs> ฉันก็ต้องไปเลือกตั้ง เธอก็เฝ้าบ้านกันเด้อ สองคนแม่ลูก เฝ้าบ้านเด้อ
14 เลือกตั้งมีโครงการไปไหนยายจ่อย
เฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้านแต่ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
14 ยายสาก็สิไปเลือกตั้ง ยายจ่อยก็เฝ้าบ้าน
วันนี้เขาเลือกตั้งก่อนล่วงหน้า
ยายจ่อยอิ่มแล้ว สิได้ลาท่านผู้ชมแล้วจ้ะทุกคน ให้ท่านผู้ชมเห็นความงามยายจ่อยแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ
ลาแล้วไม่ลารับจะกลับมาหายาย
ลาท่านผู้ชมให้แน่ คนสวย
บ๊ายบาย
โอ้ย
เฮียก็แซวแซวนาง นางเว้าบ่ออกเลย ให้นางเว้าแน่
คลิปนี้ก็
แค่นี้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ยายจ่อย
กินเที่ยว สไตล์เรา
ยายจ่อยแน่
ยายจ่อย
โอเค